นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บ chickweed ไปกิน chickweed หรือบางคนก็เรียกเอ่อผักลืมผัวฝรั่งนะคะ ภาษาอังกฤษ chickweed หรือจะเรียกเป็นหญ้าลูกไก่ หญ้าลูกเจี๊ยบนะคะ แล้วแต่คนจะเรียก ถ้ายอดอ่อนๆเนี่ยเอาไปกินกับสลัด อร่อยวันนี้เก็บมาประมาณห้าบาทนะคะ มัดหนึ่ง นี่ดูดอกนะคะ ดอกเป็นขาวๆแฉกๆ สำหรับใครที่เคยกินอ่ะ ผักลืมผัวบ้านเราเนาะ รสชาติอันนี้แล้วก็ลักษณะต้น อ่า การขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบคล้ายๆกันเลย กลิ่นหอมคล้ายกันเขาถึงไม่น่าเขาถึงเรียกว่าผักลืมผัวฝรั่ง เพราะว่าแบบคล้ายของบ้านเรามาก กลิ่นก็หอม กัดไปนี่ก็คือจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆ แต่มันจะไม่หอมเท่าผักลืมผัวบ้านเรานะคะ แต่มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนกว่า อร่อย แล้วก็ถ้าเทียบกับผักฝรั่ง มันก็จะคล้ายๆ อันนี้ค่ะ คล้ายๆ baby spinach แต่ว่าตัวนี้จะหอม ตัวนี้ไม่มีกลิ่น แต่รสชาติจะคล้ายๆ baby spinach มากๆเลยค่ะ อร่อย จิ้มน้ำพริก อืม อืม อร่อย ชอบ ฝรั่งเขาจะ เขาจะเด็ดเหมือนแบบประมาณนี้ ยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปใส่สลัด กินสดๆใส่สลัด หรือว่าใครแบบไม่แน่ใจเนาะ ก็เอาไปลวก หรือว่าไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ อร่อยเหมือนกัน นี่ Tian ชอบกินสดมากกว่าอร่อย กรอบ เห็นใน Google เขาบอกว่ามันจะมีวิตามิน มีแคลเซียม อะไรต่างๆ แต่ว่ากินเยอะไม่ดีนะคะ ถ้าฝรั่งเขากินเขาก็จะเก็บประมาณนี้หนึ่งกำมือ แล้วก็ไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้ากินบ่อยๆ มันก็จะมีแบบสารที่ไม่ดีต่อร่างกายเหมือนกัน เขาก็จำกัดการกิน แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้าใครที่เคยกินผักลืมผัวบ้านเราอะ นั่นแหละรสชาติคล้ายๆกัน แต่ของบ้านเราผักลืมผัวจะหอมกว่า <laughs> อร่อย มีไข่ต้มด้วย จริงๆมันก็เกิดหน้าไล่เลี่ยกันกับผักลืมผัวบ้านเรานะคะ เพราะว่าผักลืมผัวบ้านเราเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วก็พากันไปเก็บเนาะ อันนี้มันก็คือในช่วงฤดูเดียวกัน แต่อันนี้สวยมากๆ มันชอบขึ้นแบบข้างๆบ้าน ตามกำแพงอย่างเงี้ยมันจะขึ้น เขาบอกว่ามันจะขึ้นแค่สามสิบเซน แต่จริงๆเว้ยมันขึ้นสูงเนี่ย เคยเห็นเนี่ย ยาวเท่านี้ก็มี ยาวกว่าแบบนี้ก็มี มันขึ้นสูงเหมือนกันนะ แต่อร่อย กินกับน้ำพริกกินกับส้มตำนี่คือ เฮ้ยลาบก้อยก็ได้ อร่อยแน่นอน พูดแล้วคิดอยากกิน ก้อยขมดิบ <laughs> เนี่ยกินเนี่ยเข้ากันมากเลย มีข้าวเหนียวข้าวสวยแล้วก็แคบหมูด้วยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครที่มีผักนี้อยู่ใกล้ๆบ้านอย่าลืมลองชิมนะคะ อร่อยแน่นอน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ